สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะสาธิตวิธีการแสดง Icon Desktop บนหน้าจอ Desktop ของ Windows 10 ครับ ซึ่งสามารถทำได้ 3 วิธีด้วยกัน คือการใช้ Setting การใช้ Control Panel และก็การใช้ Cortana นะครับ เริ่มต้นด้วยการใช้ Setting นะครับทำได้โดยการคลิกเมนู Start จากนั้นคลิก Setting บนหน้า Windows Setting คลิก Personalization บนหน้า Personalization ด้านซ้ายมือให้เลือกธีม จากนั้นคลิก Desktop Icon Setting บนหน้า Desktop Icon Setting ให้ติ๊กเลือก Icon ที่ต้องการแสดงบน Desktop จากนั้นคลิก Apply Icon ที่เลือกก็จะปรากฏบน Desktop นะครับ กรณีที่ไม่ต้องการแสดง Icon ตัวใดบน Desktop ก็ให้ยกเลิกการติ๊กเลือก Icon ตัวนั้นนะครับพอเสร็จแล้วก็คลิก Apply บนหน้านี้ถ้าทำการปรับแต่งค่าได้ตามความต้องการเสร็จแล้ว สามารถคลิกโอเค หรือปิดหน้า Desktop Icon Setting ได้เลยนะครับวิธีต่อไปเป็นการใช้ Control Panel นะครับ ซึ่งทำได้โดยการคลิกขวาเมนู Start หรือกดปุ่ม Windows บวกกับปุ่ม X พร้อมกันนะครับ จากนั้นคลิก Control Panel บนหน้า Control Panel นะครับ ให้คลิก Personalization นะครับ บนหน้า Personalization คลิก Change Desktop Icon บนหน้า Desktop Icon Setting ก็ทำแบบเดียวกันกับที่ใช้ Setting นะครับ ก็คือเลือก Icon ที่ต้องการแสดงนะครับ จากนั้นคลิก Apply เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าทำการปรับแต่งค่าได้ตามความต้องการแล้ว สามารถที่จะคลิกโอเค หรือปิดหน้า Desktop Icon Setting ได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ต้องการ ให้แสดง Desktop Icon ตัวไหน ก็ให้เคลียร์การเลือกออก แล้วก็คลิก Apply นะครับ วิธีต่อไปเป็นการใช้ Cortana นะครับ ซึ่งทำได้โดยการค้นหาคำว่า Desktop Icon ด้วย Cortana จากนั้นให้คลิก Show or Hide Common Icon on the Desktop แล้วบนหน้า Desktop Icon Setting นะครับ ก็ทำการติ๊กเลือก Icon ที่ต้องการแสดง ในกรณีที่ไม่ต้องการแสดง Icon ตัวไหนนะครับ ก็ทำเช่นเดียวกันก็คือยกเลิกการเลือกนะครับ เสร็จแล้วก็คลิก Apply ถ้าปรับแต่งค่าได้ตามความต้องการแล้ว คลิกโอเค หรือปิดหน้า Desktop Icon Setting ได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการแสดง Icon Desktop บนหน้า Desktop ของ Windows 10 ขอบคุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ